สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมสำหรับหวยฮานอยวันนี้นะครับแนวทางหวยฮานอยวันจันทร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ กับช่องแทนเทอมเทิงหวยเราไทยหรือว่าแทนซักซิสรวมหวยชาแนลนั่นเองนะครับพบกันได้ทุกวันไม่มีวันหยุดครับสำหรับหวยฮานอยนะครับผม เมื่อวานนี้เหรอเมื่อวานนี้มีเก้าใช่ไหม เก้าหนึ่งใช่ไหมครับฮานอยปกติ เด่นแปดเก้าแปดไม่มาเลยเมื่อวาน แปดไม่มาสองวันแล้วเนาะ อ่ะวันนี้นะครับเด่นนะครับจากสูตรแถวแรกครับห้าหกนะครับมากับสามสี่ศูนย์เจ็ดคือฮานอยปกติ แถวสองนะครับหนึ่งสี่สองสามหกห้าฮานอยพิเศษครับ แถวสามคือศูนย์หนึ่งสองสามห้าเจ็ดนะครับฮานอย วี ไอ พี สามแถวนะใครชอบแยกแยกครับแยกแต่ละหน่อยไปแต่แทนดึงเด่นรวมให้ทุกวันนะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเด่นชน ห้ากับหก ห้าหกนะครับ มากับ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ สอง สี่อืมสี่ครับ ห้าหกนะครับห้าศูนย์ห้า หนึ่ง ห้าสามห้าสี่นะครับ หกมาหกศูนย์ครับหกหนึ่งหกสามหกสี่ หลักร้อยนะครับ สองครับ สองห้าหกนะครับสองห้าศูนย์ สองห้าหนึ่ง สองห้าสาม สองห้าสี่ สองหกศูนย์ สองหกหนึ่ง สองหกสามสองหกสี่ เน้นนะครับผม ห้าหกนะครับ ห้าสาม หกสามนะครับ สองห้าหกนะครับสองห้าสามแล้วก็สองหกสามสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับวันจันทร์ที่ สิบห้าสิงหาคมนะ ขอให้โชคดีสามตัวแตกครับ